คุณครูควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนไม่ใช่เหรอ โอ้ว้าว แต่ก็มีคุณครูบางส่วนที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น คุณครูวายเป็นคุณครูที่สมบูรณ์แบบ เธอจัดเก็บทุกๆอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันขอแนะนำพวกเธอให้รู้จักกับคุณครูคนใหม่ของพวกเธอ ว้าว ตื่นเต้นจัง เด็กทุกๆคนก็ได้มองไปที่ประตู แต่ก็ไม่มีใครสักคนเดินเข้ามา คุณครูอาจจะมาสายก็ได้นะ การรอคอยมันช่างนานเหลือเกิน และแล้วคุณครูก็เข้ามาอืมคุณแน่ใจใช่ไหมว่าเธอเป็นคุณครู ดูเหมือนว่าเธอคงจะอยากให้โรงเรียนเป็นเหมือนตัวแทนจัดหานางแบบแล้วมั้งอ้อว้าว อย่างน้อยๆก็มีบางคนนะที่ชอบมัน งั้นหยุดคุยกัน แล้วมาเรียนกันเถอะ เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อคืนคุณครูแบ็กนอนไม่เต็มอิ่มแน่ๆ เธอคงใช้เวลาทั้งคืนอยู่แต่ในคลับแน่เลย มีบางสิ่งบางอย่างกำลังกวนใจฉันอยู่อ๋อหมากฝรั่งนี่เอง ก็ไม่เป็นไร โลกใบนี้น่าจะเป็นมิตรภาพกับมันนะ เห็นได้ชัดเลยว่าคุณครูแบล็กไม่พร้อมที่จะสอนเอาซะเลย เธอเต้นทั้งคืน แล้วก็ง่วงนอนตลอดเวลา นี่คิม เราจะต้องปลุกคุณครูนะ ตื่นได้แล้วค่ะ คุณครูแบล็กครับ โอ้ยฉันควรจะทำยังไงกับเด็ก hyper พวกนี้ดีเนี่ย ภาพยนตร์สนุกสนุกสักเรื่องดีไหม น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเชคสเปียร์ ดีเลย ฉันจะได้กลับไปนอนต่อ นี่อาจจะไม่ใช่การรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ดีที่สุด แต่ว่าคุณจะทำยังไงได้ล่ะ นี่คือคุณครูวาย เธอมักจะมาตรวจดูเพื่อนร่วมงานคนใหม่ของเธออยู่เสมอ มันแย่มากๆเลย ฉันจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกหัวหน้าแล้วล่ะ เมื่อเทียบกับคุณครูวายแล้ว เธอช่างเหมือนนางฟ้า มันช่างเป็นวิชาดนตรีที่ไพเราะเหลือเกิน ทุกๆคนชอบฟังนิทาน ดูเหมือนว่าทุกๆคนกำลังสนุกสนาน โดยเฉพาะคุณครูวาย แฮนนี่ พอสักทีกับดนตรีเบบีบ้าบออะไรนี่ มันถึงเวลาของดนตรี hardcore แล้วละ ไม่ต้องใช้โน้ตดนตรีหรอก มันต้องใช้ลำโพงนี้ต่างหาก ต่อจากนี้ไป นี่คือคาบเรียนดนตรีของคุณครูแบล็ก และเธอก็สามารถทำให้ผู้ฟังทุกๆคนกลายเป็นขาร็อกได้อย่างดี มาเรามาร็อกกันเถอะ ในขณะนั้น คุณไม่สามารถบอกได้เลยว่าคนไหนคือคุณครู คนไหนคือนักเรียน จากห้องเรียนได้กลายเป็นคอนเสิร์ตร็อกได้อย่างง่ายดาย มันเป็นเรื่องสำคัญที่จะคิดหาวิธีสอนประวัติศาสตร์ อย่างน้อยๆคุณครูวายเองก็คิดเช่นนั้น เธอชอบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการตรากฎหมายใหม่ นี่คือการโชว์ของหญิงสาวโดยแท้จริง ดูเธอสิ ไปเลย นี่คือวิธีการทำให้นักเรียนของเธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องใช้ต่างๆ และแน่นอนว่าเราไม่ควรที่จะให้กำลังใจในเชิงบวกแก่เด็กๆ เหรียญช็อกโกแลตสีทองนี่คงจะดีที่สุด คุณครูวายเป็นคุณครูโดยแบบธรรมชาติ เธอช่างเป็นคุณครูที่เข้ากับนักเรียนได้ดีจริงๆ การชื่นชมนักเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน นี่นะ สติกเกอร์รูปดาวสำหรับงานของเธอจ้ะ ใบหน้าของนักเรียนดูมีความสุขมากๆ ดูสิ และคุณครูเองก็มีความสุขเช่นกัน แต่เห็นได้ชัดเลยว่าเพื่อนร่วมงานของเธอนั้นมีปัญหากับการสอนอย่างยากลำบาก เธอยังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลย เธอหมายความว่ายังไงนะ ห้องเรียนเหรอ มันน่าเบื่อมากๆอ๋อฉันจะต้องให้เกรดเธอนี่นา ใช่ไหมะอันนี้ของเธอจ้ะ สติกเกอร์คล้ายกล้วยละกัน แทนที่จะเป็นดาว คุณครูวายมักจะเป็นห่วงเรื่องผลการเรียนของนักเรียนของเธออยู่เสมอ กี่ครั้งกี่หนแล้วที่ฉันต้องคอยบอกคอยเตือนให้นักเรียนเหล่านี้ตั้งใจเรียน ก็ดี หรือไม่อย่างน้อยๆก็เช็ดทำความสะอาดกระดานละกัน และคุณครูแบล็กก็มีวิธีฝึกปฏิบัติรูปแบบใหม่ เธอใช้เศษผ้านี่นะ แล้วก็ล้างรถของครูซะ ในขณะที่คุณครูกำลังตรวจสอบข้อสอบของเธออยู่นั้น ทำได้ดีนี่ ฉันจะให้เธอเกรด เอ คุณครูแบล็กทำได้ดีทีเดียว เธอเป็นคนที่ชอบแกล้งคนอื่น และนี่ก็คือหนึ่งในเหยื่อของเธอ ถ้ามีป้ายเตะฉันสิ อยู่บนหลังของใครบางคน มักจะมีใครสักคนที่ทำตามป้ายนั้นอยู่เสมอ และตอนนี้การทะเลาะกันก็เริ่มขึ้น โอ้โห ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากฝีมือของคุณครู และแทนที่จะช่วยห้ามปรามนักเรียนทั้งสอง เธอยิ่งยุแยงเข้าไปอีก ยังคิดไม่ออกเลยว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไง ถ้าคุณครูวายไม่เข้ามายุติมันซะก่อน แน่นอน เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อยุติการทะเลาะนั่นลง ใช่แล้วล่ะ มันคือหนึ่งในหน้าที่ของคนที่เป็นครู อุ๊บอุ้ย คุณควรจะรีบหนีไปโดยเร็วที่สุด อ่าความรักในโรงเรียนเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเหลือเกินและนี่ก็คือสาวน้อยอีกคนที่ทุกข์ทรมานจากความรู้สึกนั่นเห็นได้ชัดเลยว่าเธอไม่สมหวังกับความรักแต่คุณครูวายก็เข้ามาได้ทันเวลาพอดิบพอดีเป๊ะโถโถน่าสงสารจังเลยแม่สาวน้อยฉันคงต้องปลอบเธอสินะแต่ว่าก่อนอื่นเลยดื่มน้ำสักแก้วหน่อยไหม และตอนนี้เราควรจะเปิดใจคุยกันนะว่าไหม พวกผู้ชายจะทำให้ชีวิตของเธอแย่ลงเธอควรจะสนใจในการเรียนมากกว่านะ และนี่ก็คือคุณครูแบล็ก เธอมีวิธีจัดการที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เธอร้องไห้เรื่องอะไรอ่ะเธอเคยมองดูตัวเองบ้างหรือเปล่าฮะไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไปอาบน้ำซะแล้วก็ออกไปปาร์ตี้ แน่นอนวัยรุ่นมักจะชอบคำแนะนำประเภทนี้เต้นจนกว่าเธอจะเต้นไม่ไหวนั่นคือหนทางการรักษาปัญหาหัวใจของเธอที่ดีที่สุด ถึงเวลาทานอาหารเที่ยง มีอาหารเยอะแยะเลยที่นี่สลัดกับซูชิคุณครูแบล็กชอบอาหารญี่ปุ่นเอามากๆเฮนี่คิมมีคนเรียกเธออยู่ตรงนู้นน่ะและในขณะที่นักเรียนเธอเดินออกไปเธอก็กินอาหารเที่ยงของนักเรียนจนหมดเกลี้ยง เอาอ้าวอาหารของหนูหายไปไหนหมดเนี่ย แต่คุณครูวายก็ต้องการช่วยนักเรียนของเธออยู่เสมอและเธอก็ยินดีที่จะแบ่งปันมื้อเที่ยงให้กับนักเรียนผู้หิวโหยเธอช่างเป็นคุณครูที่ดีเหลือเกินแล้วคุณครูทุกๆคนไม่ควรทำตัวแบบนี้เหรอเป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเมตตา ชั่วโมงเรียนเคมีเป็นชั่วโมงที่สำคัญมากๆสารเคมีอันตรายในห้องเรียน คุณครูวายจึงอธิบายทุกๆอย่างอย่างละเอียดรอบคอบและแสดงให้นักเรียนดูว่ามันควรจะทำยังไงว้าวการทดลองสำเร็จดูปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงนี้สิ คุณครูวายกำลังทำให้นักเรียนทุกๆคนสนใจ ทุกๆคนดูมีความสุข แต่ว่าคุณครูแบล็กนั้นไม่เคยสนอกสนใจเรื่องความปลอดภัยในขณะที่ทดลองเลยเธอหยิบหลอดทดลองด้วยมือเปล่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยแต่มันก็เป็นแค่สูตรเครื่องดื่มค็อกเทล และก็ดูเหมือนว่านักเรียนทุกๆคนจะสนุกสนานไปกับการทดลองนี้ เขียนส่วนผสมลงไปในสมุด มันก็จะมีประโยชน์ในงานปาร์ตี้แน่นอน นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้จริงๆ คุณครูวายก็ได้เข้าไปพบกับหัวหน้านี่มันแย่มากๆเลยนะคะถึงเวลาแล้วที่จะบอกหัวหน้าให้ทราบถึงพฤติกรรมของคุณครูแบล็กเอาล่ะเราควรจะต้องคุยต่อหน้าของเธอ เธอก็อยู่ที่นี่แล้ว คุณครูวายมีเรื่องร้องเรียนเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานของเธอ ใครกันที่นอนหลับในห้องเรียนเนี่ย ดื่มค็อกเทลเหรอ ขโมยอาหารของนักเรียน จัดคอนเสิร์ตในห้องเรียน ใช่แล้วล่ะ ทั้งหมดนี้คือฉันเอง คุณครูแบล็ก ผมคิดว่าคุณคงต้องถูกไล่ออกแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงนะ เดี๋ยวก่อน คุณครูวายตัดสินใจที่จะอยู่เคียงข้างคุณครูแบล็ก เธอจะฝึกฝนให้คุณครูแบล็กเป็นคนดีกว่านี้ ช่างคาดไม่ถึงจริงๆ เป็นความคิดที่ดี แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง หัวหน้าก็ชอบวิธีการนี้เช่นกัน ท้ายที่สุดแล้ว คุณครูแบล็กก็คือภรรยาของหัวหน้านี่เอง โอ้โห หักมุมซะงั้น แล้วคุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับคุณครูของเราไหม แล้วคุณชอบคุณครูแบล็กหรือว่าคุณครูวายมากกว่ากันล่ะจ๊ะ บอกเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe ช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เกี่ยวกับการเรียนและอื่นๆอีกมากมายในช่อง Troom Troom Th